จุดเดิมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ในที่สุดก็มานะครับ คีย์บอร์ดราคาห้าร้อยกว่าบาท ไม่เกินหกร้อยครับโคตรถูก ผมแกะเลยนะ นี่ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน อยู่กับช่วง zero review ของ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ผมจับ blue switch ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ เสีย เสียเงินกับอันนี้เยอะมาก โอเค เราก็ได้ซื้อสวิตช์มาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะ ตามที่เราบอกหรือเปล่า คือ ตอนนั้นเป็น blue switch คีย์บอร์ดประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ คือมันจะแถมอะไรไหมหรือเปล่า มาดูกัน ตู้ mechanical แป๊บนึง เอ๊ะเนี่ยครับ รูปมันเป็นแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ลองแกะกัน Z Z K สาม ดูเป็นราคาที่ถูกสุดใน Lazada แล้วนะครับตอนนี้ ก็เท่ เท่แจ่ม ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ นี่ครับ รูปทรงกล่องจะเป็นแบบ เล็กๆนะครับ เป็นประมาณนี้ นี่โอ้จากประเทศจีน ก็มาดูกัน ขออนุญาตนะ เฮ้ย mechanical ทุกคน นี่จะเป็น กล่องนี้นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย เสียงลั่น เสียงลั่น ไม่เคยจับนะครับ ครั้งนี้ไม่เคยจับในชีวิตเลย เก็บเงินซื้อนะครับ เก็บเงินซื้อนะครับ ก็ โอ้ยลั่น โอ้ย เอาเลยนะ เสียงโคตรแจ่ม โอ้ เสียดายครับ ตรงนี้ถอดไม่ได้นะ แต่เสียงโคตรแจ่ม เสียงโคตรแจ่ม วิหนักอยู่นะ ก็ถือว่าดีอยู่ เฮ้ย เสียงโคตรแจ่ม ดูประมาณนี้ อุ้ย เสียงดี เดี๋ยวเรามา เรามาดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวเพิ่งแกะแล้วกัน โอ้โห อย่างเท่ ไม่เคยจับว่ะ เฮ้ย ใช้ ใช้หลักไง ใช้หลักไง เดี๋ยวเสียบคอมเลย อู้ แต่ไม่มีเสียดายเขาเออไม่มีสติกเกอร์แถมมันด้วยนะ นี่ อู้ จะตรงนี้มันมีอะไรไหม กล่องนี้คือผมมันมีอะไรไหม แล้วก็เอาไปใหญ่คือต่อที่มันนะก็จะเป็นเกม ไม่เกมนะโอเคเดี๋ยวเรารีวิวแล้วนี่ครับคีย์บอร์ดที่โอเค โอ้โหแบบอะไรยากยากโอ้ยแบบนี้ครับตรงตรงนะตรงตรง ตรงตรงนะใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ ใช้อยู่ตรงนี้ครับครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก โอเคใส่ธรรมดาแบบนี้ไม่ใส่เลยนะก็พอจะปรับใจเราไปใส่ในที่ที่เขาอ๋อเดี๋ยวจะได้ไม่มีตัวคอมพิวเตอร์ตรงนี้ คือต้องดูต่อไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมบอกผมก็คือผมจะนะจริงๆใส่เป็นใส่เมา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 ผมก็ผมผมคนที่คนทำ โอ้ยเราไม่ได้เรานี้เราเราเรา